ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก ความเรียบง่ายของมิติที่ห้า การเดินทางที่น่าดึงดูดใจผ่านจักรวาล ในโลกที่ซ่อนอยู่เหนือสิ่งที่เราเห็นตามปกติ มีสถานที่พิเศษแห่งหนึ่งที่เรียกว่ามิติที่ห้า ในมิติที่ห้า ความจริงนั้นขัดแย้งกับการรับรู้ตามปกติของเรา และกฎของฟิสิกส์ก็มีความหมายใหม่ทั้งหมดที่นี่ มิติที่ห้านั้นมีปรากฏการณ์ที่ยากจะจินตนาการ และมีความเป็นไปได้ที่ไม่อาจจินตนาการได้ รอคอยผู้ที่กล้าที่จะสำรวจความลึกลับอันลึกซึ้งนี้ มิติที่ห้าแห่งนี้ไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่ในตัวเราแล้ว และเราลืมมันไป เพราะเราติดอยู่กับโลกภายนอก และสิ่งที่คนอื่นคิดมากกว่า อีโก้หรืออัตตาของเราก็เหมือนกับตัวตนปลอม ที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะเราต้องการรู้สึกพิเศษ แต่เพื่อสัมผัสกับโลกใหม่ของมิติที่ห้า เราต้องละทิ้งตัวตนปลอมนี้ และยอมรับตัวเองตามที่เราเป็น โดยไม่แสร้งทำเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ จิตใจของเรานั้นมองหาสิ่งที่น่าตื่นเต้นเสมอ และละเลยสิ่งที่ดูเรียบง่าย แต่การจะไปถึงโลกใหม่ มิติที่ห้าได้นั้น เราจะต้องชื่นชมกับสิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิต และมีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง ในการไปถึงมิติที่ห้า เราต้องปลดปล่อยตัวเองจากความทะเยอทะยานที่มีมากเกินไป และปลดปล่อยสิ่งที่ต้องการเป็นคนพิเศษ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่มีความสุข และเราต้องปล่อยมันไป ให้เราลองจินตนาการถึงผืนผ้าทอที่สวยงาม ซึ่งทำจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ในผืนผ้าที่สลับซับซ้อนนี้ ได้ซ่อนแก่นแท้ของมิติที่ห้า ซึ่งเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเข้าใจตัวเอง และเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อเริ่มต้นการเดินทางนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือการตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือ Higher Self ของคุณ โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป ชีวิตก็เหมือนการเต้นรำ และคุณไม่ใช่ผู้แสดงเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ควบคุมดนตรีของคุณเองด้วย ดังนั้นจงโอบรับการเดินทางนี้ และตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณได้ยินมา และค้นหาความจริงที่อยู่ในตัวคุณ คุณมีกุญแจที่จะไขความลับของมิติที่ห้าได้ มันไม่ใช่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นการมองเห็นเวทมนต์ภายในตัวคุณ คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองจากภาพลวงตา และสำรวจวิธีใหม่ในการมองโลกใหม่ ในการผจญภัยครั้งนี้ คุณจะค้นพบความเป็นไปได้อันน่าทึ่ง ละทิ้งภาพลวงตา และกลายเป็นผีเสื้อ ที่จะบิน ที่พร้อมจะบินเข้าสู่ดินแดนแห่งปัญญา ขณะที่เราออกเดินทางสู่จักรวาลนี้ ขอให้เราสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จักด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง และไตร่ตรองถึงความลึกลับ ล้ำลึกที่รอคอยอยู่ในโลกใหม่ มิติที่ห้า ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของเรา และทำความเข้าใจความจริงที่ลึกซึ้งกว่าของจักรวาล มิติพิเศษนี้สถิตอยู่ในตัวเราแต่ละคน ทอเป็นแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเรา เพื่อเปิดเผยความมหัศจรรย์ของมัน เราสามารถทำสมาธิโดยเฉพาะการมีสติ ซึ่งช่วยให้เรามีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ในขณะนั้น มิติที่ห้ารอคอยการมาถึงของคุณอย่างใจจดใจจ่อ โอบรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะคำตอบที่คุณแสวงหาไม่ได้พบในความยิ่งใหญ่ แต่เป็นการทนุถนอมความเรียบง่ายในตัวคุณนั่นเอง เส้นทางสู่โลกใหม่มิติที่ห้า อันลึกลับ ไม่ใช่การแสวงหาจากภายนอก แต่เป็นการเดินทางภายใน เพื่อค้นพบตัวเอง และมีสติสัมปชัญญะ เมื่อเรายอมรับตัวตนที่แท้จริงของเรา และเจาะลึกเข้าไปในอาณาจักรแห่งการทำสมาธิ เราจะค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา ผ่านเลนแห่งความเป็นเช่นนี้ เราจะมองเห็นความจริงที่แตกต่างออกไป ปราศจากภาพลวงตาของจิตใจ มิติที่ห้าเป็นสถานที่ที่สิ่งธรรมดาธรรมดาถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่พิเศษ และความสุขจะข้ามพ้นขอบเขตของชีวิตประจำวัน การผจญภัยภายในนี้ พาเราไปสู่การแตะต้องแหล่งกักเก็บแห่งจิตสำนึกของจักรวาลอันกว้างใหญ่ สร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา กว่าตัวเรา การเดินทางสู่มิติที่ห้านั้น เปรียบเสมือนการค้นพบการเต้นรำของดวงดาวที่ซ่อนอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ซึ่งเป็นการเดินทางที่น่าหลงใหลและมหัศจรรย์ ที่เผยให้เห็นถึงความงามของความเรียบง่าย และแก่นแท้ของธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ผ่านการพิจารณาและการสำรวจตนเอง เราจะปลดล็อกสมบัติของอาณาจักรอันพิเศษนี้ ปลุกให้ตื่นขึ้น สู่ความรู้สึกเข้าใจ และความสมบูรณ์ภายในที่ล้ำลึก ในขณะที่เรายังคงออกเดินทาง ในเส้นทางภายในนี้ เราจะเปิดตัวเองสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งความจริง ความงาม และความรักมาบรรจบกันอย่างกลมกลืน การเดินทางอันมหัศจรรย์นี้ เป็นการเตือนใจว่า กุญแจสู่มิติที่ห้านั้น อยู่ภายในตัวเรา ซึ่งรอการไข โดยการเลือกของเราเอง ที่จะยอมรับความจริงแท้และความมีสติ ดังนั้น เราควรฟังเสียงเรียกร้อง ให้เรากล้าเสี่ยงเข้าไปข้างใน โดยได้รับคำแนะนำจากภูมิปัญญาของจักรวาล ที่ส่องแสงสว่างให้กับการเดินทาง ทางปรัชญาครั้งนี้ เมื่ออยู่ในอ้อมกอด อ้อมอกของมิติที่ห้านี้ เราไม่เพียงแต่จะเข้าใจตัวเองอย่างประณีตเท่านั้น แต่เรายังพบความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับผืนผ้าใบแห่งจักรวาล แห่งการดำรงอยู่ ซึ่งเกี่ยวพันกับเวทมนต์ที่อยู่ในตัวเราแต่ละคนด้วย การอธิบายถึงโลกใหม่มิติที่ห้า ด้วยคำพูดในชีวิตประจำวันนั้น พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเรื่องท้าทาย เนื่องจากมันไม่ใช่สิ่งภายนอกที่เราสามารถพบได้ในโลก แต่เป็นการเปิดเผยอันน่าประหลาดใจที่เกิดขึ้นจากภายในตัวเราเอง จิตใจของเรามักจะถักทอมองแต่ภาพลวงตา สร้างโลกที่ไม่อาจสะท้อนความเป็นจริงได้ แต่เมื่อเราสงบสติอารมณ์ลง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เราจะมองเห็นความจริงอีกแบบหนึ่ง นั่นคืออาณาจักรแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่นี่เราจะพบความจริงอันบริสุทธิ์ของสรรพสิ่ง โดยปราศจากความสับสนวุ่นวาย ภายในโลกมิติที่ห้า เราจะได้พบกับการผสมผสานอันทรงพลังของความจริง ความงาม และความรัก ซึ่งเป็นการผสมผสานที่กลมกลืนของพลังงานจักรวาล เป็นสถานที่แห่งความสุขที่ล้ำลึก ซึ่งเหนือกว่าประสบการณ์ในแต่ละวันของเรา ที่นี่เราสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือจิตสำนึกของจักรวาล การเดินทางครั้งนี้ เชื้อเชิญให้เราสำรวจตัวตนภายในของเรา และไขปริศนาของมิติที่ห้า ขณะที่เราก้าวเข้าสู่ภายใน เราจะเปิดเผยสมบัติของความจริง ความงดงาม ความรัก ความสุข และความเข้าใจอันล้ำลึก ดังนั้น ให้เราเริ่มต้นภารกิจภายในนี้ และค้นพบกับมนต์เสน่ห์ที่อยู่ในตัวเรา ในการเดินทางครั้งนี้ เราจะพบกุญแจที่ไขศักยภาพสูงสุดของเรา และเชื่อมต่อกับสิ่งมหัศจรรย์อันไร้ขอบเขตของจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก